สวัสดีค่ะ
ขาไม่มีแผลอยู่ไม่ได้ถลอก
วันนี้นะคะ
มีไหม
ไม่มีเดี๋ยวจะเจ็บ
แม่ปูจะมาทำ
คนมาช่วยเยอะไหม
ไม่มีฮะมีแต่คนขับรถมันลงมาไม่ดู
มะม่วงหาวมะนาวโห
ตรงไหนเนี่ย
กะปิ
นู่นหน้าแบริ่ง
ขับรถ
รถมันจอด
ตรงนั้นน่ะขับรถตรงนั้นน่ะขับรถตรงนั้นน่ะต้องวัดใจ
ม่วงหาวมะนาวโหกะปิ กะปิมาจากไหนคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
กะปิมาจากไหนคะ
ตรงไอ้วินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
กะปินี่จริงๆดั้งเดิมเลยนะ
อืม
เลี้ยวเข้ามาตรงวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
อันนี้มาจากสุราษฎร์ธานี
ไม่ใช่ตรงใต้รถไฟฟ้า
กะปิมาจากสุราษฎร์ของแท้นะคะ
ของแท้ค่ะ
รถมันจอดรับ
แล้วก็
หอมหอม
ส่วน
ไอ้นั่นผู้โดยสารอยู่
มะม่วงหาวมะนาวโหนี่ก็
ทำไมไม่ชะลอชะลอล่ะ
ปลูกอยู่ที่รังสิตแต่คนเก็บอะอยู่สมุทรปราการค่ะ
ก็กำลังขับนั่งคิดโน่นคิดนี่คิดเรื่องมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ก็เกินฝัน
แล้วก็คนปรุงก็อยู่พิษโลก
ค่ะ
แล้วส่วนฝรั่งสองชิ้นก็บรรณาธิการฝ่ายศิลป์หนูเล็กร้านค้า
ฝาดไฟสิน
โชคสลินโชคสลิคอนโด
อืมอร่อยไหมคะลองชิมสิคะ
ดำปีเลย
ก็ตาเหล็กข้าง หนูเล็กเราซื้ออายุปลานะ
อือหือ
มาซื้อหมดนี้เนี่ย
อืม
10 คูณ 10
ซื้อกันไปใหญ่
โอเค
เออแทนที่จะช่วยกันผสมพยาบาล
ซื้อหมด